พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ยอมรับโดยไม่มีข้อแม้ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ คุณผู้ฟังครับทางเลือกในชีวิตของมนุษย์เรา แต่ละคนแต่ละท่านมีไม่เหมือนกันมีแตกต่างกัน หลายหลายครั้งหรือโดยส่วนใหญ่ เรามักจะมีทางเลือกที่จำกัดหรืออาจจะพูดได้ว่าไม่มีทางเลือกมีตัวเลือกน้อยนะครับ ทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีข้อจำกัด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฐานะครอบครัวความเป็นอยู่ หรือสภาพชีวิตของเรา ในแต่ละคนที่จะมีความแตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งคนทั่วไปเขาก็จะมอง สิ่งเหล่านี้ว่าเป็นต้นทุนชีวิต สิ่งเหล่านี้ว่าเป็น สิ่งที่เรามีไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับ บางคนเกิดมาครอบครัวพ่อแม่มีฐานะ มีความเป็นอยู่ที่พอดีที่สามารถจะดูแลส่งเสีย เอาใจใส่ลูกๆเอาใจใส่ให้โอกาสต่อยอดในชีวิตสำหรับลูกหลานได้มากพอสมควรคนนั้นก็ถือว่ามีต้นทุนชีวิตมีตัวเลือก ในการจัดการชีวิตของตน ดีกว่าคนอื่นมากกว่าคนอื่นสักนิดหนึ่ง หรือบางครั้งบางคนบางท่าน เราทั้งหลายก็อาจจะเคยเห็นต้นทุนชีวิตของเขามาน้อยกว่าคนอื่น บางคนเกิดมาในครัวเรือนครอบครัวที่ เป็นครอบครัวเดี่ยวอาจจะมีแต่คุณแม่หรือคุณพ่อ หรือบางคนอาจจะหนักไปกว่านั้น ไม่มีทั้งพ่อไม่มีทั้งแม่ ต้องอยู่กับญาติผู้ใหญ่ปู่ย่าตาทวด หรือบางคนอาจจะถึงขนาดไม่มีแม้แต่ญาติที่จะอุปการะเลี้ยงดู และคนเหล่านี้เมื่อเขาต้องเผชิญกับชีวิตใน เมื่อเขาเติบโตขึ้น เขาก็จะมีต้นทุนชีวิตที่เราพูดว่าน้อยกว่าคนอื่นน้อยกว่าคนที่มีความพร้อมในครอบครัวแน่นอนอยู่แล้ว ไหนจะต้องเรียนไหนจะต้องทำงานไหนจะต้องสลับสับเปลี่ยนเพื่อที่จะ มีเวลาเรียนและมีเวลาทำงาน หาเงินหาทองเลี้ยงตัวเองส่งเสียตัวเองเรียนบางคนเรียนไม่ได้สำเร็จตั้งแต่ต้นจนจบเหมือนคนอื่นเขาในระบบก็ต้องไปเรียนนอกระบบ และมีการหยุดพักทำงานเก็บเงินเรียนต่ออีกถ้าเป็นคนที่ต้องการหรือใฝ่เรียนรักเรียนเราเห็นตัวอย่างแบบนี้มีเยอะแยะมากมาย ซึ่งผมไม่ได้พูดว่าใครดีกว่ากันหรือใคร ด้อยกว่ากันนะครับแต่กำลังพูดถึงความแตกต่างในตัวเลือกของชีวิต อย่างเช่นคนพิการอย่างเงี้ยคุณผู้ฟังครับเมื่อเขาพิการตัวเลือกในการทำงานแม้เขาจะเรียนจบนะครับตัวเลือกที่จะได้งานทำอาชีพในการประกอบอาชีพของเขาก็จะน้อยกว่า คนที่ไม่พิการ คนที่มีปมด้อยมีปัญหามีอุปสรรคต่างๆก็จะมีตัวเลือก ในชีวิตน้อยกว่าด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับที่ผมเกริ่นนำแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าจะมาพูดในสิ่งที่ทำให้เรามีความรู้สึกด้อยคุณค่าชีวิตของเราหรือทำให้เรารู้สึก มีความหนักใจทุกข์ใจกับ เหตุการณ์วิถีชีวิตของเราที่ผ่านมา ว่าเราทำไมมันแย่ทำไมมันถึงอาภัพอับจนยากแค้นขนาดนี้นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าคนที่มีตัวเลือกในชีวิตน้อยจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับมีหลายคนยิ่งมีขอบเขตมีขีดจำกัดของตัวเลือกของชีวิตถ้าเขาได้รับการให้โอกาสบ้างเพียงเล็กน้อยเขาจะสามารถทะลุและก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ ซึ่งเราเห็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในสังคมโลกในแวดวงธุรกิจในแวดวงการศึกษาในงานหลายด้านมีคนเหล่านี้มากมายที่สามารถก้าวพ้น สิ่งที่จำกัดในชีวิตของเขาขึ้นมาได้ แต่ก็หาใช่ว่าจะเป็นเรื่องง่ายนะครับดังนั้นสิ่งนี้ที่ผมนำมาแบ่งปันให้กับเราทั้งหลายวันนี้นะครับเพื่อที่เราจะกลับมาทบทวนดูตัวของเราเองครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นในโลกทั่วไป ในที่ทำงานในสังคม กับครอบครัวกับญาติพี่น้องเพื่อนของเราหรือใครก็แล้วแต่ ยิ่งการดำเนินชีวิตในคริสตจักร ในครอบครัวขององค์พระผู้เป็นเจ้ายิ่งจำเป็นที่จะต้องคิดถึงเรื่องนี้ให้มากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเรามีความแตกต่างกัน เรามีความหลากหลายในชีวิตของเรา ในคริสตจักรเราเราพูดกันอย่างนี้ว่าเรามีตะลันมีของประทานที่แตกต่างกัน มี สิ่งที่เราได้รับจากพระเจ้าพิเศษที่แตกต่างกันดังนั้นเราจะต้องยอมรับความแตกต่างกันและพัฒนาของประทานที่เรามีอยู่นั้นให้สามารถเกิดผลและมีประสิทธิภาพในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าได้มากขึ้น เราจะไม่มองเฉพาะสิ่งที่ เป็นเหมือนกับเป็นปมหรือเป็นเหมือนกับปัญหาอุปสรรคในชีวิตของแต่ละคนแต่เราจะมองของประทานที่ดีที่มีในชีวิตของพวกเขา เช่นเดียวกันครับถ้าเราสามารถคิดได้อย่างนั้นเราจะมามองตัวเราเองว่าเอาละ เราวันนี้เราพบกับปัญหาเราพบกับสิ่งดี เราเผชิญอย่างไร และคนอื่นมีท่าทีอย่างไรกับ ความอ่อนแอของเราหรืออุปสรรคของเราที่มันเป็น จุดที่อาจจะทำให้หลายคนไม่สบายใจในชีวิตของเรานั้น พี่น้องเหล่านั้นเขามีท่าทีอย่างไรกับวิถีชีวิตของเราที่ผ่านมาในอดีต หรือวิถีชีวิตที่เราไม่สามารถเอาชนะมันได้ พี่น้องเหล่านั้นมีท่าทีอย่างไรกับชีวิตของเรา กลับมามองอีกมุมหนึ่งว่าแล้ว คนอื่นหรือพี่น้องคนอื่นที่อยู่ร่วมกับเรา เพื่อนของเรา เมื่อเขามีปัญหาประสบกับความยากลำบากในชีวิตที่ต้องต่อสู้ ต้องท้าทายในชีวิตมากมาย เขาไม่สามารถเอาชนะปัญหาเหล่านั้นได้พฤติกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาได้ แล้วเราจะมีท่าทีตอบสนองหรือจะมีท่าทีอย่างไรกับพี่น้องคนนั้นที่เขากำลังต้องการความรัก ต้องการความเอาใจใส่จากเราทั้งหลายเราจะมองเป็นสองมุมด้วยกันนะครับทั้งนี้เพื่อเราจะสามารถก่อร่างสร้างกันขึ้น เสริมสร้างกันขึ้นด้วยความรักของพระเจ้าเป็นสายใยเป็นความสำคัญที่สุดนะครับที่จะผูกพันให้เรา สามารถที่จะเติบโตไปพร้อมๆกันนะครับเราไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตโดยไม่ใส่ใจพี่น้องของเราได้ เราจำเป็นที่จะต้องห่วงใยซึ่งกันและกัน หากมีใครคนหนึ่งล้มลงเราจะช่วยเขาให้กลับลุกขึ้นมาได้อย่างไรนี่คือท่าทีที่เราจะต้องกระทำ เพราะสักวันหนึ่งเราอาจจะเป็นคนนั้นที่ล้มลงและต้องการโอกาส ในการที่จะลุกขึ้นมาอีกครั้งด้วยนะครับอาจจะเป็นได้ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับแม้ว่าในพระคำของพระเจ้าไม่ได้ กำหนดชี้หรือเป็นข้อกฎเกณฑ์อะไรชัดเจนว่าจะต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างไรแต่นี่เป็นจิตสำนึกเป็นสามัญสำนึกของเราที่พระเจ้าประทานให้กับเรานะครับเมื่อเราบอกว่าเรารักพระเจ้าแล้ว ถ้าพี่น้องของเราทนทุกข์พี่น้องของเรามีปัญหาเรารักเขา ได้ไหมเราดูแลเอาใจใส่เขาคนเหล่านั้นได้ไหมที่เราเรียกว่าเขาเป็นพี่น้องร่วมความเชื่อจุดเหล่านี้นะครับจะนำความแตกต่างของการเป็นคริสเตียนกับการที่เราบอกว่าเราเป็นคริสเตียนที่เข้มแข็งเราเป็นคริสเตียนใหม่หรือยังอ่อนแอยังไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้ก็จะวัดหรืออาจจะเป็นเหมือนกับการประเมินดูสถานะฝ่ายวิญญาณจิตของเราในมุมหนึ่งนะครับซึ่งไม่ใช่เป็นสูตรสำเร็จหรือเป็นข้อกติกาสำเร็จแต่จะเป็นภาพที่เราสามารถวัด มาตรฐานอุณหภูมิหรือว่าน้ำหนักหรือความเข้มข้นฝ่ายวิญญาณจิตของเราว่าเราอยู่ใน ขนาดไหนอยู่ในปริมาณแค่ไหนในเวลานี้ต่อพี่น้องของเราต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวนี้แหละจะเป็นตัววัดชีวิตของเรานะครับ คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้นะครับที่เราจะนำมาศึกษาด้วยกันนะครับอยู่ในพระธรรมโรมบทที่สิบห้า เราจะศึกษากันในข้อที่หนึ่งไปจนถึงข้อที่เจ็ดนะครับพระธรรมโรมที่จะศึกษาด้วยกันวันนี้นะครับในพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้ตั้งหัวข้อนะครับชื่อหัวข้อตอนนี้ว่า จงให้เป็นที่พอใจของเพื่อนบ้านไม่ใช่ของตนเอง คุณผู้ฟังครับผมจะขอนำพระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนนี้โรมบทที่สิบห้านะครับข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ด มาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความดังต่อไปนี้ครับ พวกเราซึ่งมีความเชื่อเข้มแข็งควรจะอดทนต่อข้อบกพร่องของคนที่อ่อนแอ ไม่ควรทำอะไรตามความพอใจของตัวเอง เราทุกคนจงทำให้เพื่อนบ้านพอใจ เพื่อประโยชน์ในการเสริมสร้างความเชื่อของเขา เพราะว่าพระคริสต์ไม่ทรงทำสิ่งที่พอพระทัยพระองค์เอง ตามที่มีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า คำพูดเยาะเย้ยของบรรดาผู้ที่เยาะเย้ยท่านตกอยู่แก่ข้าพระองค์ เพราะว่าสิ่งที่เขียนไว้ในสมัยก่อนนั้นก็เขียนไว้เพื่อสั่งสอนเรา เพื่อเราจะได้มีความหวังโดยความทรหดอดทน และโดยการหนุนใจจากพระคัมภีร์ ขอพระเจ้าผู้เป็นแหล่งแห่งความทรหดอดทนและการหนุนใจ ทรงช่วยให้ท่านทั้งหลายเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันโดยพระเยซูคริสต์ เพื่อท่านจะได้พร้อมใจกันสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระบิดาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เพราะฉะนั้นจงต้อนรับกันและกัน เช่นเดียวกับที่พระคริสต์ได้ทรงต้อนรับท่าน เพื่อพระเกียรติของพระเจ้า จบพระธรรมโรมบทที่ สิบห้า ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ เจ็ด คุณผู้ฟังครับเพื่อเริ่มต้นการศึกษาพระคำของพระเจ้าวันนี้ ผมจะขอนำพระธรรมโรมบทที่ สิบห้า ข้อ เจ็ด มาอ่านซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งมีใจความว่า เพราะฉะนั้นจงต้อนรับกันและกัน เช่นเดียวกับที่พระคริสต์ได้ทรงต้อนรับท่าน เพื่อพระเกียรติของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับในพระธรรมโรมบทที่ สิบห้า นี้นะครับ อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นการสรุปเนื้อหาในบทที่ สิบสี่ ก่อนหน้านี้ และเป็นการเริ่มต้นข้อสรุปของพระธรรมโรมทั้งเล่มด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าในที่นี่อาจารย์เปาโลจะพูดถึงแผนการเดินทางของท่าน แต่เป้าหมายสำคัญของพระธรรมบทนี้นะครับ รวมเรื่องราวความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในคริสตจักรที่กรุงโรมเอาไว้นะครับ เพราะว่าที่นั่นกำลังเกิดความแตกแยกอย่างชัดเจนขึ้น ระหว่างกลุ่มพี่น้องคริสเตียนผู้เชื่อที่เป็นชาวยิว และกลุ่มพี่น้องคริสเตียนผู้เชื่อที่เป็นคนต่างชาตินะครับ ซึ่งบทเรียนหรือหลักการในการสร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันการยอมหรือเห็นอกเห็นใจกันเนี้ยนะครับ สามารถที่จะนำมาเป็นหลักการใช้คลี่คลายหรือป้องกันหรือจัดการกับปัญหาความขัดแย้งไม่ลงรอยกันในคริสตจักรท้องถิ่นของเราทั้งหลายได้เป็นอย่างดีนะครับ คุณผู้ฟังครับเรามาดูกันในข้อที่หนึ่งของโรมบทที่สิบห้านะครับ อาจารย์เปาโลเขียนว่าพวกเราซึ่งมีความเชื่อเข้มแข็งควรจะอดทนต่อความเชื่อของคนที่เคร่งในข้อหยุมหยุมหยิมหยิมและไม่ควรกระทำสิ่งใดตามความพอใจของตัวเอง เหมือนที่เรารู้กันนะครับว่าบริบทเหตุการณ์นี้คือเรื่องราวความขัดแย้งของพี่น้องในคริสตจักรที่กรุงโรมเกิดขึ้นระหว่างคนสองกลุ่มที่เรียกว่าเป็นผู้ที่มีความอ่อนแอฝ่ายวิญญาณ ซึ่งอาจจะยังยึดติดอยู่กับเรื่องของกฎข้อห้ามเรื่องอาหารต่างๆของชาวยิว และเรื่องวันสำคัญต่างๆในการถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าในการถวายเครื่องบูชา ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเปาโลได้พูดต่อไป เริ่มต้นว่าพวกเราที่มีความเชื่อเข้มแข็งควรจะอดทนในข้อเคร่งหยุมหยุมหยิมหยิมของคนที่อ่อนแอในความเชื่อ และไม่ควรกระทำสิ่งใดตามความพอใจของตัวเองนะครับซึ่งนี่เป็นการกล่าวย้อนกลับไปถึงเรื่องราวประเด็นในบทที่สิบสี่ ประเด็นที่สำคัญที่นี่ก็คือคนที่เข้มแข็งเนี่ยก็ควรจะอดทนต่อคนที่ไม่มีความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณเหมือนกับเรา ดังนั้นการดำเนินตามความรัก โดยการยอมรับพี่น้องที่ยังอ่อนแออยู่ และไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์พวกเขา ในที่นี้อาจารย์เปาโลจึงหนุนใจพี่น้องที่คริสตจักรในกรุงโรมให้กระทำให้เพื่อนบ้านพอใจเพื่อจะนำประโยชน์และความเจริญมาให้เขา คำแปลของคำว่ากระทำให้พอใจนั้นมีความหมายว่ารับรองหรือเอาใจคนอื่นเข้าใจคนอื่นซึ่งเป็นการเขียนในในรูปประโยคของการออกคำสั่งนะครับ แทนที่จะยืนกรานทำตามความเห็นความถูกต้องของตัวเราเองแต่ในที่นี้เหมือนกับถูกสั่งให้ยอมปรับเปลี่ยนโอนอ่อนต่อพี่น้องที่ยังอ่อนแอกว่าเพื่อที่จะให้โอกาสเขาเจริญเติบโตขึ้น แบบอย่างที่ดีที่สุดในเรื่องของการยอมผ่อนหนักผ่อนเบาในที่นี้เป็นคนละเรื่องกับการอลุ่มอล่วยหรือการมีส่วน กับความบาปนะครับเรามาดูในสดุดีบทที่หกสิบเก้าข้อเก้าที่เป็นคำพยากรณ์ถึงพระเมสสิยานะครับอาจารย์เปาโลได้ยกข้อนี้มากล่าว ที่บอกว่าความร้อนใจในเรื่องพระนิเวศของพระองค์ได้ท่วมท้นข้าพระองค์ และคำเยาะเย้ยของบรรดาผู้ที่เยาะเย้ยพระองค์ตกแก่ข้าพระองค์ ในที่นี้หมายความว่าเรื่องราวที่ไม่ใช่เป็นเรื่องของเราเป็นเรื่องของคนอื่นเป็นเรื่องของพี่น้องเป็นเรื่องของผู้ที่กำลังต้องการการเอาใจใส่นั้นขอให้มีผล ต่อความรู้สึกของเราบ้างเอาใจใส่เขาบ้างห่วงใยเขาบ้างแม้ว่าเรื่องนั้นอาจจะยังไม่ใช่เป็นเรื่องของเราทั้งหมด แต่เราเอาใจเขา สำแดงความรัก ใส่ใจในความบกพร่องในความอ่อนไหวของพี่น้องเหล่านั้นนะครับ เราจะเห็นได้จากการที่อาจารย์เปาโลได้ยก ข้อความจากพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมหลายต่อหลายครั้งไว้ในหนังสือโรมนี้นะครับ ท่านได้กล่าวชัดเจนว่าสิ่งที่ท่านเขียนไว้นั้นก็ยังใช้ได้ในยุคสมัยของเราเพราะว่าสิ่งที่เขียนไว้ในสมัยก่อนนั้นก็เขียนไว้เพื่อสั่งสอนเรา แม้อาจารย์เปาโลจะวิพากษ์วิจารณ์ความเชื่อของชาวยิวมาโดยตลอด แต่ถึงกระนั้นก็ตามนะครับท่านได้แสดงออกอย่างชัดเจนว่าท่านให้ความเคารพ ยำเกรงให้ความสำคัญยอมรับพระคัมภีร์เดิมและนอกจากนี้ก็เห็นได้ชัดว่าพระคัมภีร์เดิมก็ยังมีความสำคัญเกี่ยวข้องกับผู้เชื่อในสมัยพระคัมภีร์ใหม่ ซึ่งหลักการทั้งหมดนั้นก็ยังใช้ได้จนถึงทุกวันนี้ด้วยนะครับ ซึ่งนั่นจะทำให้เราสามารถยืนหยัดในการสำแดงความรักต่อพี่น้องเหล่านั้นได้ โดยความเพียรและความชูใจและได้รับกำลังใจจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่จะอุตส่าห์ต่อไปในการที่จะเห็นแก่คนเหล่านั้นที่ต้องการความรักจากเรา คุณผู้ฟังครับ เพื่อที่เราจะเข้าใจใน เนื้อหาของพระธรรมของพระเจ้าในตอนนี้ได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน มาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังฟังในตอนนี้นะครับ ซึ่งมีใจความว่า เช่นเดียวกับในพระธรรมโรมบทที่สิบสี่ข้อสิบสี่ เปาโลแสดงให้เห็นถึงจุดยืนทางความเชื่อว่าท่านได้คิดว่าท่านนั้นเป็นผู้เข้มแข็งจะเห็นได้จากการที่เขียนในข้อที่หนึ่งบอกว่าพวกเราซึ่งมีความเชื่อเข้มแข็งนั้น แต่ปรากฏว่ากลุ่มที่เข้มแข็งเนี่ยนะครับกลับกลายคล้ายๆกับเป็นผู้ที่กำลังจะกดดันผู้ที่ยังอ่อนแออยู่ให้เขาแทบจะไม่เหลือที่ยืนในสังคมของคริสตจักรนะครับหรืออาจจะทำให้เขาเบียดเขาออกไปจากสังคมนั้นด้วยซ้ำไปเพียงเพราะว่าเขาปฏิบัติบางสิ่งบางอย่างผิดแผกไป ซึ่งก็ถือว่าเป็นการปฏิเสธกางเขนของพระคริสต์ด้วยนะครับ ซึ่งความคิดของบรรดาผู้ที่เข้มแข็งนั้นอาจจะถูกต้องนะครับแต่การประพฤติทัศนคติของพวกเขานั้นอาจจะพลาดไปไกลมากไปหน่อย อาจารย์เปาโลยืนยันว่าทั้งสองฝ่ายนะครับจำเป็นจะต้องเรียนรู้จากแบบอย่างของพระเยซูนั่นก็คือแสวงหาการที่จะเสริมสร้างซึ่งกันและกัน แทนที่จะมามัวแต่ดันทุรังทำไปตามทางที่ตนคิดว่าถูกนะครับ การทำเช่นนี้ก็คือการทำตามแบบของพระคริสต์อย่างแท้จริงที่สุด หัวใจที่แท้จริงของเรื่องนี้นะครับอยู่ใน โรมบทที่สิบห้าข้อที่เจ็ด ไม่ว่าฝ่ายใดจะรู้สึกว่าฝ่ายตนสมควรจะได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้ามากกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง ทัศนคติแบบนี้ก็คือสิ่งที่บอกอย่างชัดเจนว่าทั้งสองฝ่ายต่างก็ไม่สมควรจะได้รับความโปรดปรานใดๆการที่แต่ละฝ่ายจะยอมรับอีกฝ่ายหนึ่ง จะต้องเป็นการยอมรับแบบเปิดใจ และไม่มีข้อแม้เช่นเดียวกันกับที่พระคริสต์ทรงยอมรับพวกเขา ในการท้าทายให้พวกเขาเรียนรู้จากพระคำของพระเจ้านั้น อาจารย์เปาโลหวังใจและอธิษฐานว่าขอให้พวกเขาได้พบทั้งความทรหดอดทนและการหนุนใจ ขอให้มีความทรหดอดทน เพื่อที่จะสามารถรับมือกับความแตกต่างได้อย่างสงบและสันติ และขอให้ได้รับการหนุนใจเพื่อที่จะเดินหน้าต่อไปด้วยกันด้วยความหวังใจแห่งความรักที่จะคอยผูกพันให้ทุกฝ่ายนั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในคริสตจักรเพื่อร่วมกันถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าและพระบิดาของพระเยซูคริสต์ผู้เป็นองค์เจ้านายของเราตลอดไป คุณผู้ฟังครับเป็นการง่ายที่จะมองเห็นว่าคนอื่นควรจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างควรจะปรับปรุงอะไรบ้างเพราะว่าเราไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร แต่ในที่นี้พระเยซูคริสต์ทรงหนุนใจให้เราเปลี่ยนแปลงโดยให้เราเอาท่อนซุงออกจากตาของเราก่อนที่จะไปเขี่ยผงในตาของพี่น้องนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับขอพระพรของพระเจ้าเป็นของคุณผู้ฟังทุกทุกท่านจนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ในความอ่อนแอ ของข้า ข้าได้เห็นความเข้มแข็งของพระองค์ ในความล้มเหลวของข้า ข้าได้เห็นความเมตตาของพระองค์ พระเจ้า ของข้าผู้ไม่เคยล้มลง ความรักของพระองค์มั่นคงและอ่อนหวานกว่าที่ภูผาจะเทียบได้กว่าที่หนุ่มสาวจะเข้าใจกว่าที่ดนตรีภาษาจะขับขานให้ซึ้งใจคือความรักที่โอบอุ้มคนอ่อนแอ อย่างข้า ให้ได้ยืนอย่างมั่นคงในรักของพระองค์ ในความอ่อนแอ ของข้า ข้าได้เห็นความเข้มแข็งของพระองค์ ในความล้มเหลวของข้า ข้าได้เห็นความเมตตาของพระองค์ พระเจ้า ของข้าผู้ไม่เคยล้มลง ความรักของพระองค์มั่นคงและอ่อนหวานกว่าที่ผู้พาจะเทียบได้กว่าที่หนุ่มสาวจะเข้าใจกว่าที่ดนตรีภาษาจะขับขานให้ซึ้งใจคือความรักที่โอบอุ้มคนอ่อนแอ อย่างข้า ให้ได้ยืนอย่างมั่นคงในรักของพระองค์ กว่าที่ผู้พา จะเทียบได้กว่าที่หนุ่มสาวจะเข้าใจกว่าที่ดนตรีภาษาจะขับขานให้ซึ้งใจ คือความรักที่โอบอุ้มคนอ่อนแอ อย่างเขา ให้ได้ยืนอย่างมั่นคงในรักของพระองค์ ให้ได้ยืนอย่างมั่นคงในรักของพระองค์